ศูนย์ถึงร้อยแค่ หนึ่งจุดเก้า วินาทีครับ คันนี้คือซูเปอร์คาร์ที่ราคาดีมาก ๆ ของทาง AION GAC AION Hyper SSR ซูเปอร์คาร์ราคา หกถึงแปด ล้านบาทที่เมืองจีนครับ มาพร้อมพละกำลัง พันสองร้อย แรงม้า แรงบิด หมื่นสองพัน นิวตันเมตรครับ เป็นรถซูเปอร์คาร์บอกเลยว่าโหดมาก ๆ ลายผลิตของเขาคือดูดีมาก ๆ ครับ ทุกอย่างเป็นการประกอบมือแบบค่อย ๆทำแบบประณีตมาก ๆ ภายในหวือหวาหน้าจอ สอง หน้าจอและออกแบบแปลกตามาก ๆ เลยทีเดียวครับ และตัวถังเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคันนะ ไม่มีใช้วัสดุอย่างอื่นเลย รวมถึงเป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นเดียวกันครับ นี่พรีเมียมมาก ๆ เลยนะ สเปคนี่คือโหดมากในราคาที่ไม่ถึง สิบ ล้าน ถือว่าทำราคาได้ค่อนข้างดีครับ จานเบรก หก pot ขนาดใหญ่มาก ๆ พร้อมยางมิชลิน Cup ทู ด้วยบอกเลยว่าคุณภาพจัดเต็ม มอเตอร์ สี่ ตัวในการขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ และก็ aerodynamic แรงกดมากถึง ร้อย กิโลกรัมเพิ่งเปิดขายไปไม่นานนะครับ เป็นซุปเปอร์คาร์ที่ราคาดีและก็แรงที่สุดของจีนในตอนนี้เลยก็ว่าได้ ส่วนในไทยก็เอามาโชว์ในงาน Motor Expo ด้วยนะ แต่การขายไทยเนี่ยน่าจะอีกนานพอสมควรครับ นี่นะครับเราเห็นว่าเขาใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคันเลยใน body ของตัวรถครับ